สืบเนื่องจากคณะรัฐมนตรีได้ประชุมปรึกษาหารือกันเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และเห็นชอบในหลักการเรื่อง การจัดการศึกษาเพื่อคนพิการ และได้ดำเนินการตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้เสนอยุทธศาสตร์การดำเนินการ และโครงสร้างการบริหารงานของการจัดการศึกษาเพื่อคนพิการ โดยให้มีศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดขึ้น ในการนี้จึงได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อบริการการศึกษา ฟื้นฟูสมรรถภาพ เตรียมความพร้อมเด็กพิการ เข้าสู่โรงเรียนเรียนรวม และโรงเรียนเฉพาะทาง ให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง ปัจจุบัน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์ ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบสอง หมู่ หก ตำบลนครสวรรค์ออก อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ บริหารงานโดย นางกาญจนา หวดศรี ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชมพูนุช สนสกุล รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์ วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งเน้นจัดการศึกษาอย่างทั่วถึง และมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย อัตลักษณ์ พัฒนาการดี มีความสุข เอกลักษณ์ ดูแลเด็กพิการ ประดุจลูกหลานในครอบครัว ปรัชญา เกิดมาอาจแตกต่าง แต่ดูแลให้ดีและมีคุณค่าได้ ดำเนินการให้บริการทางการศึกษา โดยแบ่งตามประเภทการรับบริการนักเรียน สาม รูปแบบ ได้แก่ หนึ่ง รูปแบบรับบริการที่ศูนย์แบบไปกลับ คือนักเรียนที่มารับบริการภายในศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์ จัดเป็น สาม ประเภทหลักได้แก่ หนึ่ง ห้องแรกรับ จัดบริการสำหรับนักเรียนที่มารับสมัครเข้าบริการใหม่ ให้บริการตามกระบวนการแรกรับสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์ เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน แล้วจึงเชื่อมต่อเข้าสู่ห้องเรียนหลัก สอง ห้องเรียนหลัก โดยแบ่งตามประเภทความพิการ และระดับความสามารถของนักเรียน ดังนี้ หนึ่ง ห้องเรียนร่างกายและพิการซ้อน สอง ห้องเรียนสติปัญญาฝึกได้ สาม ห้องเรียนสติปัญญาเรียนได้ สี่ ห้องเรียนออทิสติกฝึกได้ ห้า ห้องเรียนออทิสติกเรียนได้ และ หก ห้องเรียนวอลดอร์ฟ สาม ห้องเรียนเสริมพัฒนาการได้แก่ ห้องกายภาพบำบัด ห้องกิจกรรมบำบัด ห้องสมุด สธาราบำบัด และห้องเซนซอรี่รูม สอง รูปแบบรับบริการที่บ้าน คือนักเรียนที่รับบริการที่อยู่ตามบ้าน ในเขตพื้นที่อำเภอต่างๆ ภายในจังหวัดนครสวรรค์ จำนวน สิบห้า อำเภอ โดยมีการให้บริการโดยครูและพี่เลี้ยงเด็กพิการ สาม รูปแบบรับบริการที่หน่วยบริการ คือนักเรียนที่มารับบริการที่หน่วยบริการ มีการให้บริการโดยครูและพี่เลี้ยงเด็กพิการ จำนวน สิบสอง หน่วยบริการ ได้แก่ หน่วยบริการอำเภอลาดยาว หน่วยบริการอำเภอตากฟ้า หน่วยบริการอำเภอพยุหคีรี หน่วยบริการอำเภอกรุพระ หน่วยบริการอำเภอบรรพตพิสัย หน่วยบริการอำเภอชุมแสง หน่วยบริการอำเภอไผ่สาลี หน่วยบริการอำเภอท่าตะโก หน่วยบริการอำเภอตาคลี หน่วยบริการอำเภอหนองบัว หน่วยบริการอำเภอแม่เปิน และหน่วยบริการอำเภอแม่วง ข้อมูลครูและบุคลากร แยกตามประเภทบุคลากรในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้ ข้าราชการครูจำนวน สามสิบ คน พนักงานราชการจำนวน เก้า คน ครูอัตราจ้างจำนวน สอง คน ครูศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลจำนวน หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน จ้างเหมาบริการจำนวน สี่ คน รวมจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ คน การดำเนินงานด้านสถานศึกษาปลอดภัย ในสถานศึกษาของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์ ได้ดำเนินการตามข้อกำหนด มาตรการ และนโยบายต่างๆ ออกเป็นสองส่วนดังต่อไปนี้ ส่วนที่หนึ่ง การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ มีการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เช่น พระราชประวัติ พระราชดำริ พระราชดำรัส พระราชกรณียกิจ พระราชกิจ พระราโชวาท เป็นต้น มีการส่งเสริมและสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ภายในสถานศึกษา เพื่อเสริมสร้างและปลูกฝังค่านิยมหลักของคนไทยทั้ง สิบสอง ประการ ให้แก่นักเรียนและบุคลากรของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์ ส่วนที่สอง การดำเนินงานในด้านสถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี มีการประกาศนโยบายและมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร โดยมีเนื้อหาที่ครอบคลุมทั้งสามด้าน คือ ความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน มีการจัดทำแผนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น มาตรการรักษาความปลอดภัยและแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา รวมไปถึงมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีแนวทางการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า แผนเผชิญเหตุเพื่อพบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษาเป็นต้น มีการประกาศแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ คณะทำงาน เพื่อดูแลรับผิดชอบงานด้านสถานศึกษาปลอดภัยเป็นลายลักษณ์อักษร มีการจัดทำคู่มือและมาตรการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีเนื้อหาครอบคลุมทั้งสามด้านคือ ความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานให้เหมาะสมกับสถานศึกษา มีการจัดอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่บุคลากรในสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการสถานศึกษาปลอดขยะ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย งานอาคารสถานที่ กิจกรรม ห้า ส คำสั่งแต่งตั้งทำความสะอาด เพื่อรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในสถานศึกษา มีการจัดทำสมุดบันทึกตรวจความสะอาด คำสั่งเวรประจำวัน เวรประจำวันหยุด เวรกลางคืน เวรยามรักษาความปลอดภัย คำสั่งแต่งตั้งทำความสะอาด เพื่อดูแลสำรวจ และตรวจสอบความปลอดภัย และความเรียบร้อยในสถานศึกษา มีการตรวจสอบดูแลรักษาสภาพ รวมถึงติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักร ที่มีในสถานศึกษาอย่างครบถ้วน และใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ จัดให้มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้า เช่น ไฟฟ้ารั่ว หรือการติดตั้งสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ จัดให้มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น ถังดับเพลิง สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ เป็นต้น รวมทั้งการตรวจสอบและการบำรุงรักษาระบบป้องกันและระงับอัคคีภัย จัดทำแผนป้องกันและมาตรการการป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา จัดให้มีการอบรมการดับเพลิงขั้นต้นให้กับบุคลากร รวมไปถึงการฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาเป็นประจำทุกปี จากหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ได้รับการรับรอง มีห้องพยาบาล และอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา พร้อมผู้รับผิดชอบ จัดทำมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อ และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย หรือโรคอันเนื่องมาจากการทำงานในสถานศึกษา เช่น การคัดกรองโดยการวัดอุณหภูมิ การใช้น้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆภายในห้องเรียน เป็นต้น จัดให้มีห้องส้วม ห้องสุขาพร้อมทั้งแยกชายหญิง สำหรับนักเรียนและบุคลากร พร้อมทั้งดูแลรักษาความสะอาดและมีเพียงพอต่อการใช้งาน มีจุดบริการน้ำดื่มที่สะอาด และจุดบริการสำหรับล้างมือที่ถูกสุขลักษณะ ในจำนวนที่เพียงพอกับการใช้งานของนักเรียนและบุคลากร มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น ทางลาดสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายที่ใช้วีลแชร์ในการเดินทาง มีราวสำหรับเกาะยืน และมีห้องน้ำที่วีลแชร์สามารถเข้าได้ มีกล้องวงจรปิด ดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา มีแสงสว่างที่เพียงพอต่อการทำงานและการจัดการเรียนการสอน พร้อมทั้งมีระบบป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร รวมถึงมีการจัดห้องเรียนที่เหมาะสมกับสภาพการเรียนรู้ของเด็กพิการแต่ละประเภท มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย เช่น มีจุดเก็บถังดับเพลิงที่เหมาะสมกับการนำไปใช้ในอาคารต่างๆ และมีการตรวจสอบคุณภาพอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้พร้อมใช้งานเมื่อมีเหตุจำเป็น รวมไปถึงมีการคัดแยกขยะ มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะและความพึงพอใจในด้านความปลอดภัยจากครู นักเรียน และนำไปพิจารณาปรับปรุงแก้ไขต่อไป มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา เพื่อนำไปวางแผนป้องกัน และกำหนดมาตรการเพื่อการป้องกันต่อไป มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียน ในด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสม มีหนังสือตำรา หรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อให้บุคลากรสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างเหมาะสม มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง และการจราจรภายในสถานศึกษา เช่น การจัดระบบจราจร การจัดทำสัญลักษณ์ ป้ายเตือน บริเวณถนนภายในสถานศึกษา รณรงค์ในการสวมหมวกกันน็อกและดูแลยานพาหนะรับส่งเป็นต้น สร้างความร่วมมือและมีกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน หรือผู้ปกครอง หรือหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงแก้ไขให้มีประสิทธิภาพ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์